อ๋อ ที่นี่มัน คุ้นๆจังเลยแฮะ เดี๋ยวนะ ท้องฟ้าแบบนั้น โลกภายในจิตใจของฉันนี่ แล้วทำไมถึงมาที่นี่ล่ะ ไม่ใช่ว่าฉันควรตายไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ความรู้สึกแบบนี้มัน ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านมาทำอะไรที่นี่ ยามิ เด็กน้อยของข้า เหตุใดยายเจ้า ถึงยังคิดที่จะแหกวงกฏแห่งชีวิต ทั้งๆที่ข้าก็พูดไว้แล้ว หากข้าตาย ข้าก็ไม่สามารถดูแลพวกเขาได้ โปรดละเว้นโทษครั้งนี้ให้ข้าด้วยเถิด เฮ้ย ยามินะ ยามิ ก็ได้ ข้าจะยกเว้นโทษไว้ให้ แต่ต้องแลกกับความทรงจำของเจ้าทั้งหมด เอ๊ะ แต่ถ้าพ่อ ฟังก่อน จะแลกกับความทรงจำของเจ้า แต่เจ้าก็ยังจะจำคนที่เจ้ารักออกจากสุดหัวใจได้อยู่ คิดยังไงกับข้อเสนอนี้ล่ะยามิ ท่านพ่อ ข้าตกลงขอรับ ดีมาก งั้น อะไรเนี่ย โอ้ย เจ้าเด็กน้อยของข้า ลาก่อน เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก